อัปเดตข่าวตลาดซื้อขายนักเตะลีกยุโรปประจำวันที่ 26 มกราคม 2565 ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้ศูนย์หน้าคนใหม่ ชื่อว่า Julián Álvarez ซึ่งย้ายมาจากสโมสร River plate ค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้อยู่ที่ 18.5 ล้านยูโร Julián Álvarez จะเซ็นสัญญากับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา 5 ปี โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้จะปล่อยอัลวาเรซให้ River plate ยืมตัวไปใช้งานก่อนจนถึงเดือนกรกฎาคม สถิติส่วนตัวของอัลวาเรซลงเล่นไปทั้งหมด 96 นัด ยิงได้ 36 ประตู ทำแอสซิสต์ได้ 25 ครั้ง